ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 มานำเสนอครับ ผมเลี้ยงลูกแบบทหาร เดือนกรกฎานี้แต่เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ลูกตามนุษย์ 7,000 ล้านคนเท่ากับ 14,000 ล้านคู่ จ้องจับอยู่ที่เดียวในประเทศไทย เด็ก 13 คนทีมหมูป่า เข้าไปติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่แม่สายเชียงราย เหตุจากเกิดฝนตกหนัก น้ำทะลักเข้าไปท่วมทั้งถ้ำติดอยู่ในนั้นตั้งแต่ 23 มิถุนาจนถึง 10 กรกฎาคมรวม 18 วัน โดยไม่มีอาหารและแทบไม่มีอากาศหายใจ ทั้งน้ำท่วมทั้งมืดมิด กว่าที่นักประดาน้ำหน่วยกู้ภัย ทั้งทีมไทยและทีมนานาชาติ จะช่วยนำออกมาได้ชนิดเหนือปาฏิหาริย์โทรทัศน์ทั่วโลกโดยเฉพาะ CNN รายงานสดเป็นข่าวใหญ่ของโลกแทบทุกช่วงเวลา พลันที่นักดำน้ำนำเด็กในสภาพ 50-50 จะรอดหรือไม่ ลอดรูคดเคี้ยวในถ้ำเหมือนหลอดกาแฟ หักงอออกมาทีละคนได้สำเร็จ คนทั้งโลกที่เฝ้าหน้าจอพลันอุทานตรงกัน Incredible แม้กระทั่งประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐ ยังออกปากเรียกน้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้นว่า Treacherous Cave วันนั้นเป็นวันที่ 10 กรกฎาคม 2561 ถึงปีนี้วันนี้อาจเลือนอยู่ในเหตุการณ์หยุดโลกครั้งนั้นไปหมดแล้ว กระทั่งใครนะ คือผู้บัญชาการใหญ่ในยุทธการชิง 13 ชีวิตหมูป่า กับเจ้าป่าเจ้าเขาถ้ำหลวง จนขึ้นชื่อระบือนามไปทั่วโลกก็อาจเลือนกันไปแล้วเช่นกัน ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เคยโพสต์ไว้ แต่ไม่ใช่ใคร คนนั้นส่วนเป็นใคร ผมอ่านที่เจ้าหญิงราพันเซลแชร์ต่อเมื่อ 4 ปีก่อน ผมจะนำมาย้อนอดีตจำกันอีกที เจ้าหญิงราพันเซล เลี้ยงลูกแบบทหารจนได้เป็นผู้ว่าเชียงราย 8-9 วันนี้เหนื่อยมากนอนน้อย ดูทีวีตามข่าวเป็นห่วงลูกทำงานหนักทุกคืน แฮชแท็กถ้ำหลวงแฮชแท็กเชียงราย ผมเป็นลูกค้าประจำของร้านประสานเภสัชที่ปากซอยภาวนาลาดพร้าว 41 คุณลุงประสานโอสถธนากรเจ้าของร้าน เป็นคนซื่อตรงพูดตรงโอบอ้อมอารี ขายของในราคาเป็นธรรมไม่โกงราคาและมีน้ำใจทำให้เป็นที่ชอบพอของชาวบ้านย่านนี้และขายยามากว่า 50 ปีแล้ว คุณลุงมีลูก 4 คนเป็นผู้หญิง 1 คน ผู้ชาย 3 คน มีหลาน 4 คน เป็นหลานสาว 3 คนและหลานชาย 1 คน เวลาไปซื้อยาคุณลุงจะเล่าเรื่องลูกหลานให้ฟังด้วยความภาคภูมิใจว่าเลี้ยงลูก 4 คนหลาน 4 คนได้เรียนหนังสือกันดีๆและจบปริญญาโททุกคน คุณลุงพูดถึงลูกหลานอย่างมีความสุขที่สุด วันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายหัวหน้าใหญ่ในการประสานทุกหน่วยงานในการแก้ไขภัยพิบัติลูกหมูป่า 13 คนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงณดอยขุนน้ำนางนอน จนเป็นที่รู้จักในบุคลิกภาพแบบเอาจริงเอาจังพูดน้อยตรงไปตรงมาและโผงผางฉะฉาน วันนี้ผมได้ไปซื้อยาที่ร้านประสานเภสัชเลยถามคุณลุงว่า เลี้ยงลูกอย่างไรให้ได้ดีแบบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย คุณลุงยิ้มแบบคนใจดีแล้วตอบว่า ผมเลี้ยงลูกแบบทหารเลี้ยงลูกให้มีวินัยเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีหลานผมก็เลี้ยงแบบเดียวกัน ลูกคนโตท่านผู้ว่าเชียงรายเขาบอกว่าป๋าหมายถึงลุงประสานโคตรจะดุและเป็นเผด็จการมาก ผมดุลูกมากและให้ลูกมีระเบียบวินัยเพราะผมเคยเป็นทหารมาก่อน ผมเป็นทหารเสนารักษ์ที่ค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรี อันที่จริงผมเป็นคนแปดริ้วฉะเชิงเทราก่อนที่จะไปเป็นทหารผมเกเรมากเล่นพนันกินเหล้าสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ผมไปเป็นทหารแล้วได้เรียนทางเสนารักษ์เลยเป็นเสนารักษ์ พอหนีเที่ยวผมโดนซ่อมหนักผมอายมากเหนื่อยไม่เท่าไหร่หนักไม่เท่าไหร่แต่อายคน ผมเลยกลับเนื้อกลับตัวผมลาออกจากทหารแต่ได้อะไรจากการเป็นทหารเยอะมากและผมเอาวิธีการฝึกทหารมาใช้เลี้ยงลูกทุกคนลูกผมจึงได้ดี นอกจากนี้ผมยังได้วิชาเสนารักษ์มาและชอบและมีความสุขในการช่วยเหลือคนอื่น ขายยาเนี่ยมีความสุขเราขายไม่แพงขายในราคาเป็นธรรมให้ชาวบ้านที่ยากจนได้เข้าถึงยา ผมยังไม่เลิกขายแม้ลูกๆบอกให้เลิกเพราะยังมีความสุขกับการได้ช่วยชาวบ้านจนๆได้เข้าถึงยา ผมขายไม่แพงนักคุณก็รู้ผมอยากจะเลิกแต่ลูกค้าบอกว่าอย่าเลิก ผมขายถูกกว่าทุกร้านเพราะผมไม่ได้อยากจะเอากำไรอะไรมากมายแต่ผมมีความสุขที่ได้เจอคนได้ช่วยคน ถ้าถามผมว่าเลี้ยงลูกยังไงผมก็จะตอบว่าผมเลี้ยงลูกแบบทหาร อะไรที่ถูกลูกทำถูกผมชมผมให้กำลังใจ อะไรที่ผิดไม่สมควรทำผมก็ลงโทษ ผมเข้มงวดแบบมีเหตุผลต้องมีเหตุผลไม่ใช่ใช้อารมณ์ ผมไม่ยอมให้ลูกสบายสอนให้ลูกลำบากทำงานทุกอย่างลูก4คนต้องทำงานในร้านทุกอย่าง คนโตเนี่ยเขารู้เรื่องยาดีมากขายยาแทนได้จัดของได้สั่งยาได้ผมไม่ยอมให้ลูกสบาย อีกอย่างคือเราต้องทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง เราซื่อสัตย์กับลูกค้าเราสอนลูกด้วยการทำให้ดูผมบอกลูกเสมอว่าเงินบาทเดียวก็ต้องไม่โกง ผมสอนลูกว่าห้ามรับเงินใครทั้งนั้นแม้กระทั่งลูกน้องหรือข้าราชการด้วยกันให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ลูกผมโตมาในกรมที่ดินมีผลประโยชน์เยอะ ข้าราชการในกรมที่ดินทราบดีว่าเป็นเงินเป็นทองลูกผมไม่รับแต่ถ้าเป็นผลไม้นิดๆหน่อยๆของที่ไม่มีราคาเป็นน้ำใจแก่กัน ผมบอกว่าให้ลูกผมรับ คุณไปถามในกรมที่ดินได้เลยว่าคนในกรมเขาชมลูกผมเรื่องนี้อย่างไร ผมสอนลูกผมมาแบบนั้น ผมบอกให้ลูกทำแต่สิ่งที่ถูกต้องให้ลูกประคองตัว ลูกผมมีหัวหน้ามาหลายคนมี2คนเข้าคุกไปแล้ว คนหนึ่งเรื่องคดีสนามกอล์ฟอันพายอีกคนเรื่องการเลือกตั้ง ละชื่อผู้ถูกพาดพิงและรายละเอียดออกไปโดยผู้เขียนเอง ผมบอกลูกว่าให้ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นแล้วลูกผมก็เป็นคนโผงผางตรงไปตรงมาไม่กลัวใครเสียด้วย ร้านขายยาผมเปิดมา50ปีตู้ไม้สักใส่ยาที่คุณเห็นก็50ปีตอนนั้นเงินจะทำตู้ยังไม่มีเลยค่อยๆทำค่อยๆซื้อเก็บหอมรอมริบผมบอกลูกว่าไม่รวยก็ไม่เป็นไรขอให้ซื่อสัตย์เท่านั้น ผมเองสอนลูกเรื่องความกตัญญูด้วยการทำให้ดู ผมไปดูแลแม่ผมที่8 ริ้วตลอดและผมก็พาลูกไปด้วยและให้ลูกเคารพและดูแลย่า ลูกผมก็อยากให้ผมเลิกขายของเขาจะได้ดูแลผมแต่ผมยังมีความสุขกับการขายยาและได้ช่วยเหลือลูกค้า ผมทำบุญตลอดคนขับแท็กซี่3ล้อเขาลำบากกว่าผมก็ทิปให้ทุกครั้งครั้งละ20 บาท ผมมีความสุขกับการให้และการทำบุญการช่วยเหลือคนอื่น ผมสอนลูกว่าจะถูกย้ายไปที่ไหนก็ได้ลูกเป็นข้าราชการไม่ต้องลงทุนอะไรแบบคนอื่นที่เขาวิ่งเต้นเรื่องตำแหน่งด้วยเงินกันเป็นล้านๆผมบอกลูกว่ามีเงินก็อย่าทำเช่นนั้น การที่ลูกผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแล้วเติบโตมาด้วยความสามารถและผลงานทำให้ผมภูมิใจ บอกลูกว่าไปที่ไหนก็ได้ ขอให้ได้ทำงานเพื่อส่วนรวมได้ตำแหน่งมาเท่านี้ก็ดีมากแล้วถือว่าดีกว่าคนอื่นตรงที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยในการวิ่งเต้นเส้นสาย คุณลุงเล่าให้ฟังอย่างมีความสุขที่สุด มีคนเข้ามาซื้อของในร้านตลอดเวลา คุณลุงให้หนังสือเรื่องการแกว่งแขนเพื่อการออกกำลังกายมา1เล่มกับผม 8-9 วันนี้ผมเหนื่อยมากนอนน้อยดูโทรทัศน์ทั้งวันจนดึกดื่นห่วงลูกเห็นว่าลูกทำงานหนักได้โทรไปคุยกันให้กำลังใจลูกเสมอลูกคนอื่นเขาก็เฝ้าผมตอนกลางคืนผลัดกันมาเป็นเพื่อนกลัวผมไม่นอนเพราะตามข่าวลูกคนโตตลอดเวลา ลองฟังที่คุณลุงคุยกับผมกันนะครับเพื่อจะเอาไปใช้สอนลูกและเป็นวิธีการในการเลี้ยงลูกได้บ้าง อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ถ้ำหลวงทีมหมูป่า13ชีวิตรอดแล้ว ณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ครับ เรื่องเก่าแต่ผลงานความดีของคนใหม่เสมอ มีค่าควรเชิดชูจดจำเป็นแบบอย่างเสมอ ต่อให้ร้อยปีหมื่นปี กาลเวลาก็ไม่สามารถลบความดีหรือกลบความไม่ดีของแต่ละผู้กระทำไปได้ แต่มนุษย์เรานั่นคิดคิดก็แปลก อย่างคนกินบ้านกินเมืองกลับชื่นชอบติดแน่นทนนานอีกทั้งโหยหา แต่คนกู้บ้านสร้างเมืองกลับกลายเป็นว่าสัตย์ซื่อสุจริตต่อชาติประชาชนนั้นกินไม่ได้ผลักไสชิงชัง ฟังข่าวต่างประเทศรายงานจากศรีลังกาเขาบอกว่า ตระกูลราชปักษาที่ยกโคตรยกครอบครัวฝังรากโกงทำศรีลังกาล้มละลาย แล้วคนไทยเราจะยอมให้ใครยกโคตรยกครอบครัวตระกูลโกงเข้ามาฝังรากกินจนประเทศล้มละลายเหมือนศรีลังกาอย่างนั้นหรือ วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ